ยังมองไม่เห็น
แล้วแฟคุยกับสาวไหนไม่รู้เนี่ย ห้องเจไปไหนแล้ว
แสดงว่าหนู
โอ้ยไม่มา สีแพงเลยก็ไม่มา
เห็นแต่พวกสีในวงอะ เก่าแล้วใบเนี้ยเก่าแล้วเนียนขายหมูคนเริ่มมา อย่าตีวงอ่ะยังไม่ชินอีก
ไงรจนิน
กินอะไรอ่ะ ใครมา ใครมาคะ ใครมาไม่รู้ ก็ตามกันไปเลย
Must be packed in a checked baggage before check-in. Each container of the said items allowed in your carry-on baggage must not exceed 100 milliliters or a total of 1,000 milliliters. And all containers must be sealed in one plastic bag. Baby food products and non-prescriptive medicine can be carried on board as needed. Thank you.
ห้องเราก็มาเยอะตลอดเวลานะ ครับ ไปหัดใหญ่ ร้อย
กินแต่เช้า
ถามก็ไม่เสียตังค์แล้วเห็นไหม นี่ไม่ใช่แฟนคลับใช่ไหมครับ แฟนใครครับ
แฟนละคร
แล้วนักศักดาธรมันหลอกหลอนถึงดอนเมืองแล้วเนี่ย นักศักดา
ไง อ๋อ เขาเป็นคนเตอร์
ยังไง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  พูดได้คำเดียว
ขอภาพหนึ่งมองหน้า ขอบคุณค่ะ